บทความที่ผมจะอ่านให้ฟังต่อไปนี้ ผมอ่านแล้วรู้สึกน้ำตาไหล ตื้นตันใจและดีใจที่เรามีทหารไว้ปกป้องประเทศ นี่คือบทความของนายทหารท่านหนึ่ง ที่โดนสะเก็ดเข้าที่ดวงตา และเสียเพื่อนไปสามคนในที่เกิดเหตุ ผมเห็นเพื่อนทหารจากไปต่อหน้าต่อตา แม้ตาผมจะพร่ามัว แต่ผมรู้ตัวตลอด ว่าเพื่อนไม่อยู่กับผมแล้ว ทีมเราไปกันสี่คน มีผมได้กลับมาคนเดียว พร้อมกับตาที่พร่ามัว และแขนขวาที่ใช้การหนักเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ผมดีใจที่ได้กลับบ้าน แต่ในขณะเดียวกันผมก็เสียใจที่เพื่อนไม่ได้กลับมาด้วย เหตุการณ์วันนั้นไม่มีใครได้ตั้งตัวเลย ผมกำลังก้มเก็บของอยู่ รู้ตัวอีกทีก็กระเด็นออกมา 5 เมตรแล้ว พร้อมกับได้ยินเสียงเพื่อนร้องขอความช่วยเหลือ ถึงแม้ตาผมจะมีสะเก็ด แต่ผมก็รีบดึงเพื่อนไปหลบ และรีบเรียกกองหนุนมาช่วย แต่ทุกอย่างก็สายเกินไป เพื่อนผมทั้งสามคนหมดลมหายใจ เหลือเพียงผมคนเดียวที่ได้กลับมา สิ่งที่เสียใจไม่ใช่ตาที่มองไม่ชัดเหมือนเดิม หรือแขนที่อ่อนแรง แต่เป็นเพื่อนทั้งสามคนที่จะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ตอนนี้ตาผมเริ่มดีขึ้น กายภาพแขนขวาเริ่มดีขึ้น ผมจะกลับไปประจำการเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ ผมจะไม่ปล่อยเพื่อนไว้ข้างหลังอีก ถึงร่างกายจะใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ แต่ใจผมยังสู้อยู่ ผมยังมีแรง ให้ผมปกป้องประเทศอีกครั้ง ปกป้องครอบครัวผม ปกป้องคนไทยด้วยเถิดนะครับ นี่คือคำกล่าวของนายทหารท่านนี้